Sup guys, welcome to PoppyZaa Channel ตอนนี้คุณอยู่ในเกม R สี่ ใน part ที่ สอง นะครับ ใน part นี้เราก็ได้รถคันใหม่เข้ามาแล้วเนาะ ก็จะเป็นที่บอกไปใน part ที่แล้วนะฮะ อันนี้อยู่ stage สองแล้วนะครับผม ผมต้องการที่หนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะได้รถคันที่เร็วที่สุดใน stage สามนะฮะ ซึ่ง stage สองแล้วเราก็จะแข่งทั้งหมด สอง สนามด้วยกันเนาะ มาเริ่มที่สนามแรกกันก่อนนะครับ คือสนามในเกมนี้มันก็จะเหมือนเอาสนามเก่าๆอ่ะที่เราเล่นไปแล้วเนี่ยแหละแล้วมาแบบเส้นใช้เส้นทางอื่นอะไรแบบเนี้ยนะครับผม อ่าซึ่งก็ไม่ได้ง่ายนะ และผมคิดว่าเล่นเล่น Expert เนี่ยมันคือความยาก Expert ไม่ใช่ไม่ใช่ Tuning Expert แล้วล่ะ น่าจะเป็นความยากระดับ Expert
Real Racing Routes ninety-nine in Edge of the Earth.
มา
Three, two, one, go!
ไป ไป
Here we go! It's showtime!
ยากมาก
Three laps to go.
วู้ฮู้ความเร็วเพิ่มขึ้น มาพร้อมกับความยากที่มากขึ้น ตรงนี้ตีโค้งไปครับ ตีโค้งไปครับ เรารู้สนามแล้ว อ่า เรารู้สนามแล้ว ผมเคยเล่นไง ตรงนี้ดิฟดีๆนะ เออ ดิฟดีๆ ดิฟดีๆอันดับหกอยู่ข้างหน้าเรา ตรงนี้ไม่ต้องดิฟได้มั้ง ไม่ต้องดิฟ ไม่ต้องดิฟ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ แซงแล้ว แซงแล้ว วู้ฮู้ผมก็ไม่รู้ตรงไหนต้องดิฟ ตรงไหนต้องไม่ต้องดิฟ ตรงนี้ ตรงนี้ดิฟไหม ดิฟสักนิดหนึ่งแล้วกัน อ้าอย่าชน อย่าชน <laughs> ตรงนี้ต้องดิฟ ตรงนี้ต้องดิฟ ตรงนี้ดิฟ ดิฟ ดิฟไหม ดิฟไหม ไม่ต้องดิฟ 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 ไม่ดิฟดีกว่าอุ้ยอย่าตีโค้งได้อยู่ก็ตีโค้ง อันดับห้าแล้ว อันดับห้าแล้ว โค้งไป โค้งยาว โค้งยาว อืมเอียงคอ เอียงคอ หาอันดับสี่ดิ ตุดอันดับสี่อยู่ไหน เห็นตุดอันดับสี่แล้วครับ
It's a new record. Two laps to go.
อีกสองรอบ อีกสองรอบ น่าจะไหวอยู่นะ น่าจะ น่าจะไล่บี้ทันอยู่ โอ้โห แม่งทำเสียจังหวะ กลัวไปชนตูดมันเนี่ย ชนผนังแทนเลย แซง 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 ตรงนี้ต้องแซง วู้ดิฟ ดิฟ ดิฟ ดิฟแหม ตรงนี้ไม่ต้องไม่ต้อง drift นี่ตีโค้งเอาตีโค้ง จริงๆจริงๆถ้ากลัวก็ drift ไปก่อน อย่างตรงเนี้ย ผม drift ไปก่อนนะ กลัวไงไอ้ตรงนี้ต้อง drift อยู่แล้วล่ะไม่ drift ไม่ไม่ drift นี่จูบกำแพงแน่นอน ตรงนี้ไม่ต้องตรงนี้ไม่ต้อง โอ้โหไปชนไปจูบกำแพงไง ขอเห็นตูดอันดับสามได้ไหมตอนนี้ผมอยู่อันดับสี่เอ๊ะอย่าไปจูบตูดตัวอันทำไม อ่ะ ตูดอันดับสองอยู่ไหน เห็นตูดอันดับสองแล้วอยู่ด้านหน้า
Okay, this is the final lap. Keep your cool.
เย้ final lap แล้ว final lap ไหวอยู่นะ ถามตัวเอง ขอเห็นตูดอันดับหนึ่งก่อนเลี้ยวโค้งนี้ได้ไหมขอแซงตรง drift นี้ข้างหน้าเรานี่แหละเราจะแซง ว้าว อันดับหนึ่งอยู่ไหนอันดับหนึ่งอยู่ไหน ตีโค้งไม่ต้อง drift อ่ะเจอตูดอันดับหนึ่งแล้ว แซงแซงต้องแซงให้ได้ อ่าอ่า drift ก่อน drift ก่อนกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน ผมไม่รู้ว่า drift ต้อง drift ไหมหรือไม่ต้อง drift แต่ข้างหน้าเนี่ยต้อง drift ตรงนี้ผมจะไม่ drift นะ ผมจะไม่ drift เพราะว่ามันไม่ drift เออบี้กันเออบี้กัน แซงแล้วแซงแล้วแซงแล้ว อย่าชนกำแพงนะชนกำแพงนี่โดนแซงเลยนะ ไม่จูบนะไม่จูบ โอ้โหจะแซงอันดับหนึ่งนาทีใช้เวลาเกือบครึ่งรอบ เออ เอาว่ะ มา เราสู่ stage ที่สองสนามที่สองนะครับก็คือสนามที่สี่นั่นเองนะฮะสนามนี้ก็น่าจะยากเหมือนเดิม <laughs> เพราะนั้นต้องดูดีๆดูดีๆ โอเค รับรองว่าเหนื่อย ขี้แตก
Real Racing Routes ninety-nine in
ก็เป็นด่านเหมือนด่านแรกที่เราเคยเล่นน่ะแต่เปลี่ยนเส้นทางนะครับ
Three, two, one, go!
เออ
Here we go!
พยายามหาจังหวะอยู่
It's showtime!
เพราะว่าถ้ากดคลิกซ้ายค้างเนี่ยมันจะล้อฟรี
Three laps to go.
และอีเจ็ดคันนี่ไปกันเร็วเหลือเกินแซงอันดับเจ็ดเดี๋ยวแซงง่ายง่าย ตีโค้งไปครับผมรู้สนามนี้ตรงนี้แหละที่ยาก เราต้องดิฟล่วงหน้า เฮ้ย ดิฟล่วงหน้าไปไหน ให้ดิฟล่วงหน้าไม่ให้ดิฟเยอะขนาดนั้น แซงอันดับเจ็ดก่อน drift ตรงนี้อันนี้ก็ยาก เออ เกือบสะกิดละ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้อง drift ไหม drift แหละ <coughs> drift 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 ความเร็วตกแล้วไม่ต้อง drift ละ ถ้าความเร็วเราสูงเนี่ยเราต้อง drift แต่ถ้าความเร็วเราไม่สูงเนี่ยไม่ต้อง drift ตรงนี้ล่ะ ไม่ต้อง ตีได้อยู่ ตีโค้งได้อยู่ แต่ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะไม่เสี่ยง เรา drift ดีกว่า ถ้าอันไหนช็อตไหน drift ได้เรา drift เลย ช็อตไหนที่เราไม่มั่นใจเรา drift ไว้ก่อนนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ที่หนึ่ง เราคงไม่อยากได้ที่สองกันเนาะ อันดับห้าแล้วครับ เห็นตูดอันดับสี่อยู่ข้างหน้าครับ lap ที่สอง เข้าสู่อันดับที่สอง ผมขอเห็นตูดอันดับสองได้ไหม เรามาลุ้นกันดีกว่า อ่า แก้มือ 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 มึงก็ดิฟเยอะเกิน พลาดสองรอบแล้วนะ โห จุดปรับเซียนเลยเนี่ย โค้งนี้เนี่ย โค้งนี้ด้วย เออ ได้อยู่ ตรงนี้อ่ะ เราดิฟไปก่อนดีกว่า ตรงนี้ไม่ต้องดิฟ เพราะว่าเมื่อกี้เราดิฟไปแล้ว เดี๋ยวความเร็วเราตก อันดับสามแล้วจ้า ตรงนี้ดิฟหน่อยไหม ดิฟหน่อยเนาะ กันไว้ก่อนดีกว่าแก้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องดิฟ เห็น เฮ้ย เห็นอันดับสองแล้ว เอ้ย ขอแซงได้ไหม โอ้โห เราเจอตัวเร็วจังเลย อ่า หาตูดอันดับหนึ่งเร็ว หาตูดอันดับหนึ่งเร็ว เร็ว หลับสุดท้ายแล้ว
It's a new record. Okay, it's the final lap. Keep your cool.
ตูดอันดับหนึ่งอยู่ไหน ถ้าใครเล่นนะครับ แนะนำว่าอย่าเล่นไอ้รถคันสีฟ้า ยาก ผมว่าน่าจะ Expert น่าจะยากสุด เออ ดิฟลง เอ้ย แอนาล็อกหลุดมือ เกรงจนแอนาล็อกหลุดมือ คืออะไร โอ้โห ไปเบียดตูดมันอีก ไม่ใช่เบียดตูด เบียดอีกำแพง ไถกำแพงเลย ไหวไหม ไหวไหม ไม่ไหวก็ต้องไหวครับ ข้างหน้าเราอันดับหนึ่งนะครับ เรายังมีอีกหลายโค้งครับที่ต้องสู้กัน อย่างเช่นโค้งข้างหน้านะครับ ดิฟไว้ก่อน ดิฟไว้ก่อน กันชน ถ้าชนเราความเร็วเราตกเยอะ ดิฟมันความเร็วตกนิดเดียว แล้วก็โค้งนี้ เออ แล้วก็โค้งข้างหน้า เออเขาเรียกว่าปาดหน้า ปาดเค้กยายาดูมันจี้ตูดเราเลย มันอยู่ตูดเราเลยมันอยู่ตูดเราเลย โอ้ยเกือบแล้ว ผมบอกเลยว่าเหนื่อยมาก เหนื่อย โอเค เราก็ได้ที่หนึ่งนะฮะ ขนาดผมเคยเล่นมาบ่อยนะเนี่ยมันปวดหัวมากเลย โอ้ เราก็จะได้ เข้าสู่ final Grand Prix นะครับกลางมันอะไรกลางปีป่ะเออภาษาไทยน่าจะกลางปี เราก็ได้รถคันใหม่ นะครับ เพิ่มความเร็วอีกเนาะ รถคันใหม่ก็สวยขึ้นด้วยอ่าเป็นไง เพิ่มความเร็วอีกสิบแปดไมล์นะ เป็นความเร็วเท่าไหร่มึงไม่มีไฟหน้าเหรอรถเนี้ย <laughs> ความเร็วหนึ่งร้อยห้าสิบสามไมล์นะครับ stage ที่สามแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันที่ stage สามนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับวันนี้ see ya สวัสดีครับ